สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาพูดถึงเรื่องของการดำเนินงานของแผนกอาหารและเครื่องดื่มนะคะ หรือว่า Food and Beverage นั่นเอง แล้วเนื้อหาจะมีอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักกับความหมายของการบริการกันก่อน การบริการนะคะ หลายคนที่ฟังแล้วน่าจะรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างไม่มีเกียรติเนาะ แล้วก็รู้สึกว่ามันต่ำต้อยนะคะ เสมือนคนคอยรับใช้ผู้อื่นแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะ การบริการเป็นอาชีพที่ทุกๆคนนะคะ ควรภาคภูมิใจ เพราะว่าเป็นอาชีพที่สามารถสร้างความพึงพอใจ ประทับใจให้กับผู้อื่น ดังนั้นการบริการจึงหมายถึงการให้ความช่วยเหลือ หรือว่าการดำเนินการที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยความเต็มใจทำให้ผู้อื่นนั้นได้รับความพึงพอใจและก็ประทับใจในตัวของผู้ให้บริการนะคะ สำหรับการบริการนะคะ หรือว่า service ที่ดีจะต้องประกอบด้วยคุณลักษณะ 7 ประการนะคะ หรือว่าเราเรียกกันว่า Service Mind นะคะ ตัว S ตัวแรกนะคะ ก็คือ smiling นะคะ ก็คือต้องยิ้มแย้ม เอาใจเขามาใส่ใจเรา เห็นอกเห็นใจต่อความลำบากยุ่งยากของลูกค้า เราจึงต้องเข้าไปคอยให้บริการนั่นเอง ตัว E นะคะ early response นะคะ ตอบสนองต่อความต้องการจากลูกค้าอย่างรวดเร็ว ตัว R respectful นะคะ แสดงออกถึงความนับถือแล้วก็ให้เกียรติลูกค้า ตัว V นะคะ volunteerness นะคะ คือลักษณะการให้บริการเป็นแบบสมัครใจ แล้วก็เต็มใจที่จะให้บริการแก่ลูกค้า ตัว I นะคะ image นะคะ แสดงออกถึง การรักษาภาพลักษณ์ของผู้ให้บริการ การเสริมภาพลักษณ์ขององค์กรตามไปด้วย ตัว C นะคะ courtesy นะคะ กิริยาอ่อนโยน สุภาพแล้วก็มีมารยาทดีอ่อนน้อมถ่อมตน และตัวสุดท้ายนะคะ ตัว E นะคะ ก็คือมีความกระฉับกระเฉง กระตือรือร้นขณะบริการ หรือว่าขณะที่กำลังทำงานอยู่นะคะ ในส่วนของความสำคัญของการบริการนะคะ การให้บริการที่ดีแล้วก็มีคุณภาพเนี่ยจะอยู่ที่ตัวของพนักงานแต่ละคนด้วยนะ จะต้องอาศัยทัศนคติที่ดี การบริการที่แสดงออกถึงความพร้อมของการบริการ มีความสุภาพ อ่อนโยน มีไมตรีจิตที่ดีนะคะ เพื่อที่ จะ ยังไง เพื่อที่จะชนะใจของลูกค้านั่นเอง การบริการนะคะสามารถกระทำได้ตั้งแต่ลูกค้าก้าวเข้ามายังร้านจนกระทั่งลูกค้านั้นเดินออกจากร้านของเรานะคะ พนักงานก็สามารถปฏิบัติ ให้บริการได้เต็มที่เลย การให้บริการที่ดีจะเสมือนเครื่องมือนะคะ ช่วยให้ผู้ที่เข้ามาใช้บริการกับเราเนี่ยเกิดความน่าเชื่อถือ เกิดความเชื่อถือในตัวของผู้ให้บริการ เกิดความเชื่อถือในเรื่องของภัตตาคารและร้านอาหารทำให้มีการกลับมาใช้บริการอีกในครั้งต่อๆไปนะคะ ส่วนการบริการอย่างมีคุณภาพนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากในการให้บริการ ซึ่งการให้บริการที่ดีนั้นจะต้องมาจาก2ส่วนด้วยกัน โดยเริ่มจากการมีทัศนคติที่ดี หรือว่ามีจิตสำนึกที่ดีในการให้บริการ และรวมไปถึงการมีบุคลิกลักษณะท่าทาง บุคลิกภาพที่ดี มีความอ่อนน้อม สุภาพ มีไมตรีจิตที่ดีนะคะ ซึ่งเรียกว่ามาตรฐานการบริการ ดังนั้นการบริการอย่างมีคุณภาพนะคะ ก็หมายถึงการบริการที่ดี พนักงานบริการมีความพร้อมทั้งด้านจิตใจและด้านของร่างกายนะคะ ซึ่งจะทำให้ลูกค้านั้นได้รับความพึงพอใจจากการให้บริการของเรา ต่อมานะคะ ในปัจจุบันเนี่ยมีการแข่งขันเกี่ยวกับกิจการด้านภัตตาคารเป็นอย่างมาก ทั้งนี้นะคะ เพื่อที่เราจะสามารถดึงดูดลูกค้าให้กลับมาใช้บริการของเราอย่างสม่ำเสมอ จำเป็นจะต้องมีการบริการที่ดี มีความรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพ และคำนึงถึงการบริการอย่างสม่ำเสมอนะคะ โดยมีแนวทางในการปฏิบัตินะคะ แนวทางที่ควรปฏิบัติในการให้บริการเนาะ วันนี้ก็จะยกตัวอย่างมาทั้งหมด 9 ข้อนะคะ คือข้อ 1 พนักงานบริการจะต้องให้ความสนใจต่อลูกค้า 2 พนักงานบริการพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือแก่ลูกค้าทุกๆท่าน 3 พนักงานบริการให้บริการด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ 4 พนักงานบริการจะต้องดูแลความสะอาดของตนเองและร่างกายนะคะ จะต้องดูแลความสะอาดของร่างกายอย่างสม่ำเสมอเลย ให้ดูสะอาดบุคลิกภาพก็จะดีตามไปด้วย 5 นะคะ พนักงานบริการควรมีความถูกต้องและแม่นยำในการให้บริการ 6 พนักงานบริการจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับสินค้าต่างๆในร้านอาหารหรือว่าภัตตาคารของเรา 8 7 นะคะ พนักงานบริการควรหาโอกาสเพิ่มการขายหรือการให้บริการเพิ่มมากขึ้น 8 นะคะ พนักงานบริการจะต้องรู้จักการบริการโดยไม่ลัดคิว บริการตามมาตรฐานที่ได้วางไว้ขององค์กร 9 นะคะ พนักงานบริการจะต้องให้ความสนใจในด้านต่างๆ เพื่อสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ถูกต้อง แล้วก็รู้สึกรับรู้ถึงความต้องการของลูกค้า พูดคุยกับลูกค้าบ้างพอสมควรนะคะ ตามความเหมาะสมนั่นเอง ในสไลด์นี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าตำแหน่งงานของแผนกอาหารและเครื่องดื่มนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ในสไลด์เลย บนสุดนะคะก็คือ F&B Manager นะคะรองลงมาคือ Assistant F&B Manager แล้วก็มี Restaurant Manager Assistant Restaurant Manager นะคะ แล้วก็มีกัปตันหัวหน้าพนักงาน แล้วก็จะแตกแขนงออกมาเป็น Wine Steward นะคะ แล้วก็มีเป็น Waiter Waitress แล้วก็มี Bartender นะคะ ส่วนตำแหน่งงานหน้าที่ความรับผิดชอบนั้น F&B Manager นะคะ หรือว่าผู้จัดการฝ่ายอาหารและเครื่องดื่ม จะมีหน้าที่ควบคุม ดูแลการทำงานทั้งหมดของพนักงานในแผนกนะคะ รวมทั้งการเงินนะคะ การเงิน ในเรื่องของความถูกต้องของใบเสร็จนะคะ ให้ถูกต้องตามคำสั่งของอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่แขกสั่ง จะต้องมีความสามารถในการบริหารงาน แล้วก็การฝึกอบรมพนักงานทุกฝ่ายนะคะ แผนก ไม่ว่า จะว่าทั้งแผนกเลยก็ว่าได้นะคะ จะต้องเป็นผู้ประสานงานกับแผนกอื่นๆด้วยนะของโรงแรมของเรา จะต้องสามารถประสานงานกับ แผนกอื่นๆในโรงแรมของเรานะคะ ต่อมานะคะ Assistant F&B Manager นะคะ หรือว่าผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายอาหารและเครื่องดื่ม จะเป็นผู้ช่วยในการควบคุมดูแลการทำงานทั้งหมดของพนักงานห้องอาหารและการเงิน โดยเฉพาะด้านการบริการลูกค้า จะเป็นผู้ที่ช่วยจัดฝึกอบรมพนักงานทุกฝ่ายในแผนก และประสานงานกับแผนก หรือว่าฝ่ายอื่นๆของโรงแรม และคอยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องอาหาร รับผิดชอบทำงานผู้ที่จัดการห้องอาหารเนี่ยจะมอบหมายงานมาใช่ไหม แล้ว Assistant ก็มีหน้าที่ประสานงานนั้นต่อนะคะ และที่สำคัญนะคะจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการบริการอาหารและเครื่องดื่มเป็นอย่างดีนะคะ ต่อมานะคะ Restaurant Manager ก็คือผู้จัดการหรือว่าหัวหน้าห้องอาหาร จะรับผิดชอบการบริการอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดในห้องอาหารที่ควบคุมอยู่ รวมทั้งด้านการเงินเหมือนเดิม แล้วก็ควบคุมการบริการของพนักงานให้เป็นไปในทางที่ดี แล้วก็มีคุณภาพนะคะ และคอยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องอาหารนั้นๆ หากการบริการหรือว่ารสชาติของอาหารไม่ดีนะคะ ผู้จัดการฝ่ายอาหารเนี่ย จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ ในกรณีที่แขกตำหนิเนาะหรือว่าเป็นผู้รับผิดชอบขอโทษแขกนะคะ แทน จะเป็นผู้ที่ออกหน้าไปขอโทษกับแขกว่าเกิดความผิดพลาดอะไรยังไง เราจะ มีการแก้ไขปัญหาอย่างไรในเรื่องของเบื้องต้นนั่นเอง และต่อมานะคะ waiter waitress นะคะหรือว่าพนักงานบริการ จะทำหน้าที่ดูแลรับผิดชอบด้านการเสิร์ฟอาหารแก่ลูกค้า นะคะ ภายในห้องอาหารที่ได้รับผิดชอบ จำนวนพนักงานเสิร์ฟจะขึ้นอยู่กับขนาดและจำนวนโต๊ะของห้องอาหารนั้นๆ หรือว่าของโรงแรมนั้น นะคะ และบาร์เทนเดอร์นะคะคือ พนักงานผสมเครื่องดื่ม หรือบาร์ หรือ ส่วนใหญ่ควรจะเรียกว่าบาร์เทนเดอร์ก็คือทับศัพท์ไปเลย แต่ความหมายของมันก็คือพนักงานผสมเครื่องดื่มนะคะ จะทำหน้าที่เตรียมเครื่องดื่มและของใช้ทุกอย่างให้พร้อมที่จะบริการลูกค้า ทำหน้าที่อะไรบ้าง ผสมเครื่องดื่มตามคำสั่งของลูกค้าหรือว่าตามออเดอร์ของลูกค้า และให้บริการแก่ลูกค้าที่นั่งอยู่หน้าบาร์ของเรา หรือว่านั่งอยู่หน้า station ของเรา นะคะ คุณสมบัติของพนักงานบริการที่จะต้องมี คือ 1 attitude คือมีทัศนคติที่ดีต่องานบริการของเรา มีใจรักการให้บริการหรือมี service mind และมีความต้องการที่จะแสวงหาความก้าวหน้าในการทำงานด้านบริการด้วย นะคะ 2 คือ skills ทักษะและประสบการณ์ทำงานนะคะ สามารถแบ่งได้2อย่าง คือทักษะและประสบการณ์ในการทำงาน ที่ณหน้างานของเรา 2 คือทักษะและประสบการณ์ในสังคม เช่นอะไรบ้าง บุคลิกภาพ มนุษยสัมพันธ์ ความสามารถในการเข้า ทำงานหรือว่าการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น ระหว่างตัวพนักงานเอง กับตัวพนักงานเอง หรือตัวพนักงานเองกับตัวของลูกค้านะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณสมบัติที่ 3 ที่จะต้องพึงมีเลยคือ language นะคะ ก็คือภาษาจะต้องเน้นภาษาอังกฤษ และควรจะมีความสามารถในการใช้ภาษาที่ 3 ที่ค่อนข้างที่จะในระดับดีเลย เพราะว่าเราจะต้องสื่อสารกับลูกค้าของเรานะคะ ลูกค้าของเราไม่ได้มีแค่คนไทยเนาะ ก็มีชาวต่างชาติด้วย แล้วก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้นะคะ คุณสมบัติของพนักงานเสิร์ฟ มีสุขภาพดี มีโสตสัมผัสที่ดี ก็คือในเรื่องของการได้ยินนะคะ โสตสัมผัสที่ดี มีสีหน้าดีที่เป็นมิตรนะคะ แล้วก็บ่งบอกถึงความรู้สึกอันแท้จริง ท่าทางดีนะคะ มีท่าทางดีก็คือความละมุนละไมและความเหมาะสมในขณะที่เราแสดงออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่าทางในการเสิร์ฟอาหาร การยืนรับออเดอร์ลูกค้าต่างๆนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ยังจะต้องมีความสูงและน้ำหนักปานกลางนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา มีตัวใหญ่ไปหรือตัวอ้วนไปในการให้บริการเราอาจจะติดขัดหรือว่าให้บริการได้ไม่เต็มที่นะคะ ต่อมานะคะก็คือการพูดที่ดีนะคะ การพูดที่ดีหมายถึงการพูดที่ทำให้ผู้ฟังนั้นรู้สึกเกิดความพึงพอใจ แต่ไม่ใช่การยกยอจนเกินไปนะคะ คือการใช้ถ้อยคำไพเราะเสียงนุ่มนวลไม่ดังเกินไปหรือไม่ค่อยเกินไป นะคะ อีกทั้งยังจะต้องมีความรู้ภาษาต่างประเทศนะคะ ควรเป็นผู้รู้ภาษาต่างประเทศอย่างน้อยอีกหนึ่งภาษา ก็คืออีกหนึ่งภาษาที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือภาษาอังกฤษนั่นเอง และนอกจากนี้นะคะยังจะต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง และต่อหน้าที่ที่ตนเองได้รับมอบหมายนะคะ รู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเองนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะในการ ถือถาดเสิร์ฟหรือว่าการยืนรับออเดอร์หรือรับคำสั่งจากลูกค้านะคะ ก็ต้องมีการยืนที่ดีลักษณะการยืนที่ดี บุคลิกภาพจะต้องดีนะคะ โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับ การดำเนินงานของแผนกอาหารและเครื่องดื่มนะคะ หรือว่า Food and Beverage ของเราในวันนี้นะคะครูก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ